เฮ้ย มา เร็วเร็ว ว่ายมา มา มาเร็ว มา มาเร็วเร็วแม่ มาดิ มา มาเร็ว <laughs> มา มา เร็ว มาเร็วเร็ว มา มาเร็วเร็ว อ้ายมาแล้วหนึ่งตัวมา เร็วเร็ว เร็วเร็ว มา มา มากินนม เร็ว เร็ว มาเร็วเร็ว ว่ายมา มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มา <laughs> มาเร็วเร็วไม่ต้องร้อง มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไว้มาลูกไว้มาไว้มา เร็ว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  ข้ามได้ก็ต้องมาได้ลูกมาเข้ามา อี ไปไหนล่ะมา ครบหมดยัง รถจะเหยียบเอา ต้องให้ตามกลับมา รถจะเหยียบ เห็นไหม มาตรงนี้มาตรงนี้ เร็วเร็ว <laughs> เร็วเร็วสิมามากินนม เร็วเร็ว นี่ <laughs> ต้องให้ไปตามมา ดูสิ อือหือ ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ